รีวิวเขาจีนแลลพบุรี ฤดูฝนนี้เหมาะกับการเล่นว่าวและจิบกาแฟกลางทุ่งเขียวขจี หากใครกำลังมองหาสถานที่พักผ่อนใกล้กรุงเทพที่เงียบสงบ บรรยากาศดี มีกลิ่นไอธรรมชาติ และเต็มไปด้วยความเรียบง่ายในแบบชนบทไทย เขาจีนแลจะดาวลพบุรีคือคำตอบที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนแบบนี้ อาทิบรรยากาศฤดูฝน ทุ่งเขียวขจี สายลมอื่น ในช่วงหน้าฝน เขาจีนแลจะถูกโอบล้อมด้วยความเขียวชอุ่มของทุ่งหญ้าและทิวเขา ฟ้าหลังฝนมักเป็นสีฟ้าสด ตัดกับเขียวของธรรมชาติ บางวันมีสายหมอกลอยอ้อยอิงเหนือยอดเขา สร้างวิวที่ถ่ายรูปออกมาแล้วปังแบบไม่ต้องตบแต่ง สรุปความประทับใจ 1. สายลม เล่นว่าวได้แบบผ่อนพักผ่อง 2. วิวเขาและนา สวยเป็นพิเศษช่วงฤดูฝน 3. คาเฟ่เล็กน่ารักเหมาะสำหรับพักใจ 4. บรรยากาศไม่วุ่นวายเหมาะสำหรับมาแบบครอบครัวหรือคู่รัก